Und wenn sie haben müssen die Kirche spielen.
กินอะไรดูเมนู
Die einen ausschenken.
ไปอีกแล้ว
Ja, haben wir ja
Open a lucky, I found one open.
โอเค โอ้
A lucky has found one open.
Kastanien แฝดเหมือนเกาลัด <laughs> ไหนล่ะ
Aber die cool aufmachen, aber ich brauch, ich glaube, ich brauche
Der Radl.
Na, Messer, das
Mit der Renate.
Der Kleine, ja. Also ich bin der Sohn.
Ja, genau. Ja. Der junge Sohn.
งานประจำปีของเราก็จะจัดช่วงซัมเมอร์ช่วงเด็กน้อยปิดเทอมนะคะ เพราะว่าบริเวณงานที่จัดก็จะเป็นอยู่ในโรงเรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนของน้องอเล็กนั่นแหละนะคะ แล้วก็ก็จะจัดขึ้นเอ่อมีทุกอาทิตย์จนกว่าจะถึงเวลาเด็กน้อยเปิดเทอมนะคะ ก็ทุกวันศุกร์นะคะ ถ้ามื้อไหนอากาศดีคนก็จะเยอะมากมื้อนี้เราก็เลยพากันมาไวเนาะเพราะว่าถ้ามาช้าบ่ได้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวคนเต็มบ่มีหม้องนั่งนะคะ และวันนี้เราก็ไปรับย่ามาด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นโบรชัวร์ตารางงานเขาเจ้าก็จะแจกไว้เลยว่าแต่ละอาทิตย์จะมีการแสดงอย่างแน่แล้วก็มีอาหารอะไรบ้าง
Genau, ja.
เออ
Jetzt haben wir auf Alfons nicht mehr warten können. Das ist ja Wahnsinn.
Prost.
Wie heißt das in Englisch? Schul Schulfest?
ฮัลโหล
Super.
ฮัลโหลฮัลโหลน้องเลยข้อเนื้อแตกถือน้ำเย็นๆใส่น้ำแข็งมาด้วย
Fertig die Wohnung.
อันนี้แม่จ๋าจะมาตัดแต่งองุ่นนะคะ ก็คือจะมีลูกเล็ก ๆ แล้วก็เบิ่งองุ่นของเราเขาเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง แม่จ๋าก็บ่รู้ว่าเขาเป็นเพราะอิหยังนะคะ แต่สันนิษฐานว่าเขาอาจจะโดนแดดมากเกินไป อาจจะแดดแรงนะคะไหม้ขุนองุ่นบ่แล้วก็บางส่วนก็คือเขาก็จะมีลูกแตกลูกหยังประมาณเนี้ยเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาตัดลูกเน่าลูกที่เขาแตกเขาหยังออกเนาะแล้วก็เอาเหลือไว้แต่ลูกไหนที่แบบว่ายังดีๆอยู่ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้ก็เดี๋ยวเขาจะลามไปเฮ็ดให้ลูกอื่นเน่าประมาณนั้นเนาะ อันนี้คือแม่จ๋าบ่แน่ใจดอกแม่จ๋าก็เฮ็ดไปเพราะว่าบ่เคยปลูกองุ่นเช่นกันก็ทดลองไปค่ะพี่น้อง ตัดช่อใหญ่ๆอือฮึระวังโดนนี่นะลูก ตัดดีๆ อย่าให้โดนข้างล่าง อย่า เราจะตัดองุ่นไปฝากน้ามีกันนะคะ วันนี้จะไปซาสบัวกันโอ้ใส่ตะกร้าเลยข้างหลังหนูนุ่นอย่า
เลยตัดเลย
ตัดเลยตัดเลย <laughs> องุ่นของอเล็กดกมาก
Oh, I found easy.
ว้าว
Oh.
โอเคจับดีๆจับดีๆอ่ะ
This cannot look. Oh, they can, I can, can, can.
โอเค good super นี่ตะกร้าอยู่นี่องุ่นดกมาก แต่ว่าเฮาก็ตัดทิ้งไปหลายพวงเพราะว่าเขาเน่าค่ะ ใบไม้หล่น มาเก็บใบไม้ออก อันนี้เป็นผักกาดเขียวปีเนาะที่แม่จ๋าหว่านทิ้งไว้ตั้งแต่กลับมาจากเที่ยวเคลียร์สวนนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วแม่จ๋ากะหว่านผักกาดนะคะ เนี่ยผักกาดเขียวปีแม่จ๋าได้มาจากร้านแขก อันนี้เป็นพันธุ์ต้นใหญ่บ่เหมือนบ้านเฮาเนาะนี่เป็นต้นดอกไม้แม่จ๋าจะถอนทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นมะเขือเทศก็บ่ได้ปลูกแล้วเนาะเพราะว่าอากาศหนาวแล้วค่ะ เนี่ย แล้วก็แม่จ๋าพยายามถอนออกก็เนื่องจากว่าไม่อยากให้เม็ดเขาร่วงเนาะเพราะว่าปีหน้าเราจะไม่ปลูกอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็เลยจะถอนออกเนี่ยประมาณนี้นะ ปีหน้าเราจะไม่ได้อยู่ เราก็เลย ถอนออกมาเลย ดอกไม้ดอกดาวเรืองอันไหนที่เขาร่วงโลนเองนะคะ ถ้าเขาเกิดช่วงนี้แม่จ๋าก็จะถอนทิ้งหมดเลยนะคะ ถ้าบ่ซั่นหลังจากที่มาละลายเขาก็จะเกิดนะคะ เนี่ย เป็นเบี้ยดอกไม้นะคะแม่จ๋าก็จะถอนออก อันนั้นก็จะหว่านผักกาดเขียวปีทิ้งไว้เช่นกัน อันนี้ก็หว่านผักชีนะคะ ลองเบิ่งถ้าเขาโตท่านหนาวเขาก็จะเก็บคั้นส้มไว้ถ้ากินหน้าหนาวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสลัด ทางนั้นก็จะเป็น ทางนั้นจะเป็นเขียวปีบ้านเฮาอันนี้จะเป็นผักสลัดนะคะ นี่ก็จะโตซ่าแน่เพราะว่าอากาศหนาวเย็นแห้งแล้วนะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะรื้อสวนรื้อหยังออกเรื่อยๆเนาะเสียงพ่อบ้านเพิ่นตัดหญ้าแม่จ๋าก็จะมาหาเก็บพริกเก็บผักในสวน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นองุ่นเดี๋ยวแม่จ๋าจะตัดออกไปแน่เพราะว่าเขาเน่าหลายค่ะพี่น้องทั้งเน่าทั้งแตกก็บ่แน่ใจว่าเขาแก่เต็มที่ยังก็เดี๋ยวจะลองเก็บไปกินเบิ่งนะคะ ว่าจั่งใดบางลูกก็เปรี้ยวบางลูกก็หวานนะคะ ตัดองุ่นเสร็จแล้วแม่จ๋าก็จะมาตัดฟักทองมีฟักทองอยู่นี่สองลูก ลูกนี่ก็คือเหลืองแล้ว ด้านล่างนั่นก็จะเป็นอ่ากำลังจะเริ่มเหลืองแม่จ๋าก็คิดว่าเขาน่าจะแก่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะเก็บออกเลยนะคะสำหรับฟักทองสองลูกนี่แล้วก็เดี๋ยวจะรื้ออ่าเถาฟักทองนี่รื้อออกเลยทั้งหมดเนาะแต่ว่าซุกินี่มีอยู่หั้นลูกหนึ่งค่ะแม่จ๋าก็จะเอาไว้ก่อนเนาะแล้วก็พริกสองต้นตรงนี้นะคะก็ออกลูกให้เฮาอยู่มีลูกมีหยังอยู่ดกอยู่ค่ะอันนี้แม่จ๋าบ่แน่ใจว่าเป็นพริกอิหยังนะคะ
Ja, groß genommen.
จะล้างก็บ่ไปล้าง
Danke.
ป้าป๊าตัดหญ้า ซุกินี่หนึ่งลูก อันนี้เป็นพริกแม่จ๋าลองเอามากินเบิ่งว่าจะเผ็ดบ่เขาบอกว่าเผ็ดมากนะคะ แต่ว่าพริกของที่นี่นะคะ เหมือนเหมือนพริกกะเหรี่ยงบ้าน เฮาเลย
Deine Hosen ist auch noch voll.
แล้วก็
Finish this what?
บะเขือหื้นหรือบะเขือคืนนะคะแม่จ๋าเก็บมากินสามหน่วย แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นองุ่นเนาะที่แม่จ๋าเก็บออกมานะคะ ก็คือว่าอ่าบ่แน่ใจดอกว่าเขาแก่หรือยังบ่ทันแก่เพราะว่าเอ่อบางลูกที่เขาสุกแล้วอะ คือเขาบ่ได้สุกเป็นพวงเนาะแม่จ๋าคิดว่านะ บางลูกก็คือกินยังเปรี้ยวอยู่มาก เอามาจิ้มกับพริกเกลือนะแซ่บเลย แต่ว่าบางลูกก็คือว่าที่เขานิ่มๆน่ะคือเขาหวานแล้วเนาะเออ ประมาณนั้นเนาะนี่แหละก็คือผลผลิตที่เก็บในมื้อนี้นะก็นั่งรีแลกซ์กันจักหน่อยเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปปลูกอ่าปลูกบักขามต่อแม่จ๋าจะเปลี่ยนกระถาง พอดีไปซื้อกระถางแล้วก็ซื้อดินสำหรับเฮ็ดบอนไซมานะคะแม่จ๋าจะทดลองเฮ็ดบอนไซต้นมะขามเบิ่งก็บ่แน่ใจว่าจะรอดหรือจั่งใดเนาะ <laughs> ก็มาลุ้นกันเนี่ยอันนี้เป็นต้นมะขามเนาะในช่วงที่เราบ่อยู่บ่ได้รดน้ำอิหยังเขาแต่ว่าเขาก็งามงามค่ะพี่น้อง แตกยอดแตกหยังออกมาอยู่เนี่ย อันนี้เป็นหินที่แม่จ๋าวางไว้อ่าหน้าหิน นี่เป็นดินสำหรับปลูกบอนไซแม่จ๋าซื้อมาเนาะแล้วก็จะมีเซตกระถางที่สำหรับปลูกบอนไซราคาก็ค่อนข้างแพงเช่นกันนะอันนี้จะเป็นลวดที่เอามาใช้ดัดนะคะ เอามาม้วนๆแล้วก็ดัดกิ่งไม้ของเราเนี่ยกระถางเซตนี้สิบสี่สิบห้ายูโรเลย แต่ลวดก็เกือบแปดเก้ายูโรเก้ายูโรเกือบสิบยูโรไหนจะดินอีก <laughs> ลงทุนหลายคักครับพี่น้องรื้อดินเก่าออกก็จะเหลือประมาณนี้น่ะ ก็จะเอามาวางลงใส่กระถางสำหรับปลูกบอนไซก็จะเป็นกระถางตื้นๆ เอาต้นมะขามวางลงก็คือทรงบ่เป็นตาอยู่แท้เออ จั่งใดดี อืมแม่จ๋าว่าจะลองดึงแยกต้นออกเบิ่งเบิ่งแล้วก็คือบ่น่าจะรอดดอก ก็จะเอาตั้งตั้งแต่ต้นไหนที่เขาบ่แข็งแรงเนี่ยประมาณเนี้ยดึงออกนะคะ เพราะว่าถ้าแยกต้นเขาย้านเขาบ่รอดค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ้าว <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยบ๊ายบายแล้ว
อ้าว
โอ้ย อันนี้ผักอะไรนะ
อ่าไม่รู้
ไม่รู้ ผักแพรว
แอบเปรี้ยวเก่ง
ผักแพรวผักไผ่ อันนี้แม่จ๋าขุดมาจากในสวนนะคะ ขุดมาจากในแปลงในสวน แล้วก็เอามาลงกระถางไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหนาวแล้วนะคะก็เพื่อเวลาให้เขาได้แบบว่าได้ติดได้ฟื้นบำรุงเขานะคะ ก่อนจะอ่าหนาหนาวมาก่อนหิมะจะมานะคะ ให้เขาได้ฟื้นแล้วก็เขาจะได้แข็งแรงฤดูหนาวเขาก็จะได้รอดให้เรานะคะ โอเค อันนี้คือคนปลูกนะคะอ่ารีบทำเดี๋ยวมาม่าพาไปเก็บพริกด้วยวันนี้ พาเก็บพริกพาทำอะไรหลายอย่างเลยในสวนอะ ร้อนไหมนี่
Ja.
อย่า <laughs> เก่งแท้ โอเคไปละ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บาย
ย
อันนี้เนื่องจากว่ากิ่งเขายาวโพดนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะตัดลงแล้วก็ชำไปรอบๆกระถาง เพราะว่ากระถางของเขามีพื้นที่หลายอยู่เขายังพอได้แบบว่าเสียบกิ่งได้อีกนะคะอันนี้เขาปลูกง่ายมากๆค่ะพี่น้องเนี่ยแม่จ๋าจะตัดลงสั้นๆแล้วก็เสียบเสียบให้เขาได้เกิดแบบว่าหลายๆกอนะคะ นี่ได้อีกหลายกอเลยค่ะแม่จ๋าตัดยอดที่ยาวๆแล้วนะคะ ยอดไหนที่เขายาวๆก็ตัดลงมาเสียบเสียบเสียบปักปักปักไว้ในนี่ผักแพรวเป็นผักที่ปลูกง่ายนะคะ เดี๋ยวเขาก็เกิดแล้วนะคะ แป๊บเดียว ว้าว <laughs> ป๊าป๊าได้ของเล่นมาใหม่ <laughs> มีโรงจอดรถด้วย แล้วก็ <laughs> รถของเล่นใหม่ของพ่อบ้านคุณนะกำลัง control อยู่ เครื่องตัดหญ้าป๊าป๊าขี้ข้านตัดหญ้า ก็เลยซื้อเครื่องตัดหญ้ามาค่ะพี่น้อง ดูเขาจะทำอะไรได้บ้างนะคะ นี่ อันนี้กำลัง setting กำลังทำงานอยู่ หมุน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  เจ๋งแท้ ดูสิจะตัดหญ้าเป็นไงบ้างพ่อบ้านผมบอกว่าเวลาเราไม่อยู่ เขาจะได้ตัดหญ้าเองประมาณนี้นะคะ สวนเราจะได้ไม่รกเพิ่นว่าเด้มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไดค่ะพี่น้องกลับไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ
Junge weg.